สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นอะไรวะ map ชื่อเหี้ยอะไรโคตรจะอะไรอะไร Prove Mom Wrong by being President เหรอ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อี พี สองนะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาจบเกมกันนะครับ ในสองด้านในในเวของการเป็นประธานาธิบดี Become president did you complete the challenge โอเค ตอนนี้นะผมมีผู้ติดตามไม่ใช่เขาเรียกว่าไงโหวตใช่ไหม ผมมีเสียงโหวตณตอนนี้ครับ เก้าจุดสอง ล้านนะครับ อีกแปดแสนเราจะครบแล้วนะครับ อ่ะ อีกเจ็ดแสนนะ เพราะว่ามันเก้าสองเก้าแล้ว โอเคนะครับปูลัวต่อไปครับจะเป็นการอัปเกรดแบงค์นะครับ ซึ่งแบงค์ของเราเนี่ยจะไปถึงสิบล้านนะครับผม พอถ้าถึงสิบล้านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถได้ trophy นะครับผม โอเค ไป let's go come here โอเค เราจะมา explain นะครับ หรือว่าการอธิบายว่าแบบนี้เป็นยังไง ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ มันมีอะไรให้ทำเยอะนะ เสียเวลาชีวิตกูก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค แค่นี้แหละคิดละคิดละ ต่อไปครับ เราจะมาสำรวจกันนะครับผมว่าในบ้านหลังนี้ที่เราครับผม หรือว่า explore หรือเปล่า x expert หรืออะไรวะ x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  อะไรก็สัก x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  อะไรสักอย่างลืมแล้ว แต่ว่า x x เนี่ยจำได้อยู่ เรียกไปว่าการสำรวจนั่นแหละ โอเค อันนี้คือโซนหน้าบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้แบบเข้ามาครับจะเป็นแบงค์นะครับ แล้วก็มีชั้นล่างชั้นบน ซึ่งผมลงชั้นล่างก่อนนะครับ ก็มาตรงนี้ก็จะเป็น basement นะครับ เป็นนั่นแหละ แล้วก็ห้องนี้ครับ เป็นห้อง mining หรือว่าเหมืองนั่นเองนะ ก็จะมีคาเรน ซึ่งผมไป unlock อะไรมาหมดแล้ว โอเคครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นคุกนะครับ ขังใครไม่รู้นะ เราสามารถเก็บเงินจากไอ้ที่นี่ได้นะครับ แปดสิบสามบาทก็โอเคนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นคนอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ meeting room อ่ะ มีโค้ดตรงนี้นะครับ อ่ะ มี อ่า ตามนี้ครับ ห้องประชุมก็มา เออ นี่ แล้วก็มีครับ upstairs นะครับ เดี๋ยวผมค่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาโซนของตรงนี้ก่อน แล้วก็ อ่า back room นะครับ เข้าไปครับ ก็ ก็มันจะมีอะไรกัน มีคน มีอะไรไม่รู้ มีนักขุด มี blacksmith มี customer นะครับผม มีนี่ แล้วก็จบนะครับ ตันนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ อืม นี่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้คือ ทางตัวใช่ไหมเนี่ยโหสุดยอดว่ะ อ่ะ อ่ะ more room ครับ อ่ะ glass room นะครับ แตะหญ้าได้ตังค์นะที่ทำให้ผมปวดหัวไมเกรนแดก นะครับ อ่านี่ห้อง cool room นะครับ เป็นแฮกเกอร์นะครับ แล้วก็ไออันโน room ครับ เป็น knock knock นะครับ ทุกคนเคาะประตูนะครับ อันนี้ก็รั่วพอกันนะฮะ โคตรรั่วเลยครับ อ่ะ แล้วก็นี่ครับผม miner ครับ นักขุดเหมืองอ่ะ restaurant นะครับ ร้านอาหารนะครับ lumber room นะครับ ช่างตัดไม้นะครับ แต่ว่ามี voter ด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับข่าวการตัดไม้ทำลายป่าเลยหรือเปล่านะผม อ่า flex room นะครับ ซึ่งมันมีห้องตรงนี้ด้วยนะครับ The Luxurious Room นะครับ ซึ่งซื้อไปแล้วไม่มีเคี้ยอะไรเลยนะครับ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ Trophy Crate สิบล้านนะครับ เราจนเลยนะครับผม Flex your trophy นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะต้องมี อี พี สามไหมเพราะผมก็ขี้เกียจขี้เกียจเหลือเกินนะครับ มันห้าทุ่มแล้วผมแบบโอ้โหแบบ ถ้าถ้าจัดคลิปนี้จริงๆผมต้องรออีกหรือเปล่าไม่รู้นะ คือตอนเนี้ยแบงค์อะยังไม่ครบเลยนะครับ แบงค์ผม เจ็ดล้านเจ็ดล้านเก้ามั้งนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเราว้าวกลับมาครับเดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างบนต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้แบงค์รับแปดล้านละ ขาดอีกสองล้านนะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็น upstairs นะครับผมขึ้นมาข้างบนนะฮะ ก็จะมีสองฝั่ง อ่ะ ไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น นักนักวาดรูปแล้วก็มีคนพูดอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีอะไรนะข้างบน โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับ ชั้นหนึ่ง นะครับ upstairs นะครับ อันนี้ชั้นหนึ่งนะ อันนี้ชั้นหนึ่งนะ แล้วก็ ตรงนี้ครับเชื่อมกับ upstairs นั่นเอง อันนี้มีบูธนะครับ บูธเงิน บูธเงินน่าสนใจนะ ผมแบบไม่เติมละขี้เกียจไม่เติมไม่เติม เกมแบบนี้ไม่น่าเติมนะ เฮ้ย เป็นไรวะ โอเค ชั้นที่สามนะครับ ตรงนี้นะ ก็ การที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้คือต้องใช้ผู้ติดตามไม่ใช่ voter หนึ่งล้านนะครับโหวตคะแนนโหวต อ่า ตรงนี้ก็จะแบบว่ามีผลโหวตนะครับ มีลูกค้ามีโหวต แล้วก็ห้องนี้ก็โหวตนะครับ แล้วก็ ที่สุดที่ตรงนี้ครับ become president นะครับ สิบล้าน นะครับโหวต มันดูแบงค์ไม่ได้เหรอวะ อ๋อ มันดูได้นี่หว่าก็ตัวตรง โฮมเนาะ ไปหยุด โอเค ขู่ขาดอีกล้านเก้าไอ้เหี้ย ล้านเก้า ไม่ God ล้านเก้าล้านเก้า ผม ถ้ามี อี พี สามเนี่ย เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่านี่ไอ ถ้ามี อี พี สามจริงๆนะ ผมจะ ทำเป็น สองจุดห้า แล้วกัน แล้วก็จะลงวันเดียวกันเลยก็คือ ปุ้มไปเลยสองคลิป เอาทั้งอันนี้แล้วก็ทั้งโทฟี่ ก็ไม่น่ามีอะไรป่ะ เออ ก็ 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 ก็นั่นแหละ ก็ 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 ก็นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นนะ ก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ยังไงอะ แค่นั้นแหละ อืม ง่วงนะครับ ดูเวลากันดีกว่า เอ้ย ห้าทุ่มยี่สิบสามนาที สองสามสองสามแล้ว เมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่ วันไหนวะที่ผมอัดเกมเนี้ย แล้วผมนอนเนี่ย โอ้โห ตีหนึ่งนะ อัดสามทุ่มนะ ผมจำได้นะ ที่ลงคลิปนั้นลงไปแล้วด้วย อัดสามทุ่ม อัดคลิปเสร็จประมาณห้าทุ่มครึ่งหรือเที่ยงคืนเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็ นอนอีกทีก็ตีหนึ่งอะ ล้าแบบโหลเลยอะ แต่ว่าวันนั้นเป็นวันหยุดก็เลยแบบ น่าจะวันเสาร์ น่าจะสบายสบายหน่อย วันนี้ก็วันเสาร์นะ หรือวันนั้นวันศุกร์วะ ผมไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่านี่แหละ มันศุกร์ก็เสาร์นี่แหละ แต่แบบวันนี้วันเสาร์นะก็แบบโอ้ งอม วันนี้อัดไปสามคลิปเลยนะ ออตาสอง ไอเวนี่อีกหนึ่ง เออผมจำได้แล้ววันศุกร์ เอ้ยวันวันเสาร์ดิ เพราะว่าจำได้แล้ววันเสาร์วันเสาร์ หรือวันศุกร์วะ อืมจำไม่ได้ จำไม่ ได้อะ จำบ่ได้ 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 น่าจะวันเสาร์นะ เพราะว่า ถ้าเป็นวันศุกร์ผมน่าจะล้ามากนะ วันศุกร์มันออกมาจากโรงเรียนไง มันต้องลาอยู่แล้ว น่าจะวันเสาร์แล้ว เออ นี่พูดไปพูดมา ตอนนี้มันขาดอีกแค่หลัก หมื่นเหรอใช่ไหมเออพันหมื่น โอเค อีกแค่ หมื่น หลักหมื่น โอ้ my gosh โอ้ เล่นมา เอาจริงๆว่าผมเล่นนะเนี่ย ถ้า airtime น่ะ น่าจะประมาณห้าชั่วโมงนะ แล้วไอ้ทอฟฟี่ไม่รู้จะกี่ชั่วโมงอ่ะ คือแบบ โอ้โห นานแบบนานแน่ๆนานแน่ๆแบบนานอ่ะ นานแน่ๆโอ้โห นานแบบนานอะแบบนานเลยอะโอ้โห แบงค์เราแปด แปดล้านสี่แล้ว แล้วไม่ใช่ว่าพอถึงสิบล้านแล้วจะเสร็จนะ ก็ต้องฟาร์มให้ถึงสิบล้านอีก ก็ต้องไปแล้วก็ไปซื้ออีก โอ้โห แบบ ไอ้เหี้ย หรือหรือว่ามันจะมีภาคต่อหรือเปล่าวะตอนนี้มัน อีกนิด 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 อีกนิดเดียวเดี๋ยวย่าดูตารางคะแนนก่อนเฮ้ย เฮ้ย คนนี้เขาก็เอานะ คนนี้เขาก็เริ่มมานะ เขาก็เริ่มมาแล้วเนาะเขาก็เริ่มมาแล้วเนาะ ทุกคนใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หลักพัน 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 ไป ไป อาชืบจูก่อน ไปหยุดเลยน้อง อันนี้มันนี่ please เอ้ยสิบล้านแล้ว โอ้โห ขออนุญาตอัพแบงก์ก่อนนะครับ ไปเลยชั้นที่สามโอ้ไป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  Watching meme หลังจากที่ดูมีมทุกวัน เก็บอะไรอะเก็บภาษีจากประชาชนทุกวัน This player has been select และผู้เล่นคนนี้ก็ได้ถูกเลือกเป็นประธานาธิบดี และตอนนี้ Can you drum roll drum roll drum roll แปลว่าอะไรวะ อย่าบอกนะกูว่าเราหักมุมแน่เลยวะ อ่า just พี วาย ที welcome ประธานาธิบดี Joyous พี วาย ที เรามีชื่อเสียงนะ เรามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเราก็เลยได้เป็นประธานาธิบดีแต่อย่างไรก็ตาม อ่า แม่ของนายอยากจะคุยกับเธอ ขอใจขอโทษนะ Joyous พี วาย ที ฉันอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน มันไม่ใช่ความผิดของนาย อ่า แล้วนายก็จะทำ อะไรนะ From the game Thanks for playing โอเค Anyway I hear but เราโอ้โห โอ้โห โอ้เรียบร้อยนะครับ และซีรีส์การเป็นประธานาธิบดีก็จบลงแล้วนะครับผม โอ้โห ก็ ไม่รู้นะครับว่า ในวันนี้ในคืนนี้แล้วกันนะ จะได้เล่น ทอฟฟี่หรือเปล่า แต่ว่า ก็ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมยังต้องมี ออสตาอีกอะไรอีก ผมคิดว่าเออทำไมมีสองคนอ่ะ เฮ้ยด้วยดูตารางคะแนนดิ เฮ้ยทำไมมีสองคนวะ เอาดีแล้วมันเห็นตีนมันไม่สมมัน มันไม่มัน มันไม่เป็นสิริมงคลมันทุเรศ อายุบ้าเลยนะแฟนคุณรู้อะไรอย่างเหรอ ไอ้ทำให้ฉัน รู้สึกอะไรอะ อ่านไม่ทันอีกแล้วโอ้ช่างมันเถอะ ไอเวนเอ้ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราเสร็จ เอางี้คือเราเสร็จ เป้าหมายของเกมแล้วเฮ้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรบ้านฉัน เนี่ย มันทำอะไรบ้านกู ทำอะไรบ้านกู อ่ะ ต่อไปครับบอสทรอฟี่ โอเคตอนนี้เราไปถึงแปดล้านหกนะครับ โอ้ my god แบบแบบสุดยอดอะ ยอดโจรก็ขยันเข้าจริงๆเลยบ้านกูเนี่ยมันก็เข้าเฮี้ยนะ เอาจริงว่าถ้าเกิดว่าเรามี Infinity Storage อะ ผมไม่ต้องแบบ เอาจริงว่าถ้าผมมีอะผมไม่ต้องแบบ ไอ้นี่แล้วนะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอัพแล้วนะแล้วเดี๋ยวนะเพื่อนแล้วนั้นมันชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรโอโออะไรสักอย่างเนี่ย โอเค ไอโอโออะไรสักอย่างนะ ไปดูบ้านเขาทุกคนเพราะว่าเขาก็ดูแบบ โหเอ้ยเนี่ยแม่งไปทุกบ้านเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ปะอ๋อนี่บ้านมาอยู่นี่ ขโมยได้ไหม เขาขโมยได้นี่ฮานะบอกเลยแต่เขามี อ๋อเน็กฟอยไม่ซื้อเลยนะ เฮ้ยเขาผิดบ้านเอ้ยเขาถูกบ้านเหรอวะแต่มันชื่ออะไรโอโอไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีสองคนเหรอ อ๋อคนคนละคน อ๋อนี่มัน ตัวกระจอก แสดงว่าบ้านเขาก็ต้องอยู่ฝั่งนั้นดิใช่ไหม อ่าเราจะอันนี้อันโนอันโนนี่มาละ นี่ไปบ้านกูกูก็แวะมาด้วย ขออนุญาต ขออนุญาตแวะ ขออนุญาตแวะ ไหนรู้ว่าเขาเติมซื้ออะไรหรือเปล่าแบบอาจจะ เห็นแบบอืม ไม่น่าซื้อป่ะเดี๋ยว อืม ดูชั้นสามดีกว่า โอเค นี่คือชั้นสามของเขานะครับ เขาก็ใกล้จบแล้วเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็ เล่นไปไม่มีเป้าหมายคิดว่าแบบมันจะมีอะไรเล่นเปล่าวะ งงงง แต่ก็นะครับ ก็มีละ ก็ ไป แปดล้านแปดแสนราคาดิล้านสองนะครับ โอ้ ในที่สุดมันก็ครบสัก ทีนะครับ ผมเล่นมาน่าจะสี่สิบห้านาทีนะครับ ยี่สิบสามจุดห้าแปดนะครับ โอ้ อ้าว อันนี้แค่ อันนี้แค่แบบ แบบครึ่งหนึ่งอะห้าสิบเปอร์อะ อันนี้แค่ห้าสิบเปอร์นะครับทุกคน อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย โอ้ยโทรศัพท์กู แบตกูก็จะหมดเย่ จะเที่ยงคืนแล้วครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งนาทีนะฮะฮะฮะ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะ ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แกเดี๋ยวผมจะไปรอในห้อง Flex Room นะครับ รอวันที่จะถึงสิบล้านนะครับ น่าจะเป็นวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ อ่ะ วันนี้แหละ ระหว่างรอนะครับผม ก็ ถ้าผมคิดว่าอาจจะทันนะ แต่ก็หนึ่งล้านใช่ไหมก็ นะครับหนึ่งล้านนะก็ใช้เวลาก็ผมตีสักประมาณห้าทีแล้วนะ ถ้า ถ้าสิบล้านก็ห้าสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน ไม่รู้อาช่างมันเถอะเออน้องแคร์นะครับทุกคน ก็เอาไว้ถึงแล้วกันนะสิบล้านนะครับผมผมกด อาร์ วี สักประมาณ สามตาสี่ตาแล้วนะครับสามสี่ตานะครับผมน่าจะ น่าจะ ทันนะครับ นะนี้เราว่า หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะครับไปครับผมกด อาร์ วี นะครับบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับเล่นมาก็สี่สิบนาทีตามที่บอกนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังกด อาร์ วี อยู่นะครับทุกคนถ้าได้ยินเสียงก็ไม่ต้องแปลกใจ นี่ ซื้อแล้วนะครับทอฟฟี่ซื้อมาทำอี อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ